โรคหอบหืด หรือโรคหืด ถือเป็นโรคปอดชนิดหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการอักเสบเรื้อรังของหลอดลม ทำให้มีการบวมของเยื่อบุผนังทางเดินหายใจ มีการหลั่งมูกจำนวนมาก ทำให้เกิดการหดตัวหรือตีบตัน ทำให้เกิดการอุดกั้นในทางเดินหายใจ สาเหตุของโรคหอบหืดนั้นยังไม่ทราบแน่ชัด แต่มีปัจจัยหลักๆสองปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการหอบหืดก็คือ พันธุกรรม โดยพบว่าถ้ามีประวัติพ่อหรือแม่เป็นโรคหอบหืด ลูกก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคหอบหืดมากขึ้น อีกปัจจัยก็คือด้านสิ่งแวดล้อม ได้แก่ สารก่อภูมิแพ้ เช่น ควันบุหรี่ ควันรถ ไรฝุ่น แมลงสาบ ขนสัตว์ ละอองเกสร ละอองฝน อากาศเย็น ฝุ่น หรือไข้หวัด เป็นต้น พยาธิสรีรภาพของโรคหอบหืด เมื่อร่างกายได้รับสารก่อภูมิแพ้เข้าสู่หลอดลม ระบบภูมิคุ้มกันจะกระตุ้นเดนไดรติกเซลล์ส่งสัญญาณให้กับ T helper cell หรือ ซี ดี โฟร์ T helper cell หรือ ซี ดี โฟร์ จะหลั่งสารไซโตไคน์ชนิดอินเตอร์ลิวคินสี่และอินเตอร์ลิวคินสิบสาม ไปกระตุ้น B cell ให้หลั่งสารอิมมูโนโกลบูลิน E หรือก็คือ ไอ จี อี นั่นเอง โดย ไอ จี อี ที่หลั่งออกมาจะไปเกาะที่ตัวรับที่ผิวของเม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งชื่อว่า mast cell เมื่อ ไอ จี อี มาเกาะบนผิวของ mast cell ทำให้เกิดการแตกตัวของแกรนูลที่อยู่ใน mast cell ทำให้เซลล์หลั่งสาร mediator ต่างๆมากมาย เช่น สารฮิสตามีน ลิวโคไทอีน อินเตอร์ลิวคิน และเอลโคซานอยด์ นอกจากนี้ สารไซโตไคน์ชนิดอินเตอร์ลิวคินห้า และอินเตอร์ลิวคินสิบสาม ที่ T helper cell หลั่งออกมา ยังไปกระตุ้น อีโอซิโนฟิล ให้หลั่ง mediator ต่างๆ เช่น โปรตีนที่เป็นพิษ T helper ทู like cytokine และเอลโคซานอยด์ และจากกลไกการเกิดพยาธิสรีรภาพที่กล่าวมา ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังของหลอดลม ทำให้มีการบวมของเยื่อบุผนังทางเดินหายใจ มีการหลั่งมูกจำนวนมาก ทำให้เกิดการหดตัวหรือตีบตัน ส่งผลให้เกิดการอุดกั้นในทางเดินหายใจ อาการของโรคหอบหืดนั้น ส่วนมากจะมีอาการ หายใจลำบาก ไอมากในเวลากลางคืน แน่นหน้าอก หายใจมี wheezing sound อาจพบอาการอื่นๆของโรคภูมิแพ้ เช่น คัดจมูก ผิวหนังเป็นผื่นร่วมด้วย ในเด็กเล็ก ถ้ายังไม่มีอาการของโรคหอบหืดเลย แต่มีประวัติคุณพ่อหรือคุณแม่เป็นโรคหอบหืด เราอาจแนะนำให้ทานนมแม่ตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงอายุอย่างน้อย สี่ เดือน เพื่อเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค แต่ถ้ามีอาการของโรคหอบหืดแล้ว เราสามารถควบคุมอาการของโรคหอบหืดได้ โดยการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆ การพ่นยาควบคุมอาการอย่างต่อเนื่อง และการมาตรวจตามแพทย์นัด รวมถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรง และการรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปี ก็จะสามารถควบคุมไม่ให้มีอาการของโรคหอบหืดกำเริบได้ การที่จะวินิจฉัยระบุแยกโรคจากอาการนั้นทำได้ยาก เพื่อแยกโรคหอบหืดออกจากโรคอื่นๆ ผู้ป่วยจำเป็นจะต้องได้รับการตรวจรักษาโดยมีรายละเอียดดังนี้ การซักประวัติ แพทย์จะซักประวัติเกี่ยวกับอาการ ซึ่งผู้ป่วยโรคหอบหืดมักมีประวัติ ไอ หายใจหอบเหนื่อย แน่นหน้าอก หายใจมีเสียงดังวีด เป็นเป็นหายหาย และมักจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนหรือเช้าตรู่ อาการมักเกิดขึ้นตามหลังสิ่งกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อม เช่น ฝุ่น ควันบุหรี่ หรือหลังเล่นกับสัตว์เลี้ยง และต้องซักประวัติการเจ็บป่วยในครอบครัว เช่น มีพ่อแม่หรือพี่น้องเป็นโรคหอบหืด ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการวินิจฉัยโรคหอบหืดของผู้ป่วยได้ การตรวจร่างกายอาจมีความแตกต่างกันในแต่ละราย เช่น ผู้ป่วยโรคหอบหืด ในขณะปลอดอาการจะตรวจไม่พบสิ่งผิดปกติ แต่ในขณะที่ผู้ป่วยมีอาการหอบหืดกำเริบ การตรวจทางระบบหายใจจะพบว่ามีอัตราการหายใจเพิ่มขึ้น ดูลักษณะการหายใจว่ามีภาวะหายใจลำบากหรือไม่ มี retraction หรือไม่ อาจพบอาการไอร่วมด้วย ฟังเสียงขณะผู้ป่วยหายใจออก อาจได้ยินเสียงหวีด ประเมินสภาพปอดโดยการใช้ stethoscope จะได้ยินเสียง wheezing sound หรือ rhonchi ที่ปอดทั้งสองข้าง โดยจะได้ยินเสียงในช่วงหายใจออกก่อน หากมีอาการมากขึ้น จะได้ยินเสียงทั้งในช่วงหายใจเข้าและหายใจออก หากอาการรุนแรงมาก อาจฟัง wheezing sound ไม่ได้ และเสียงหายใจจะเบาลง เนื่องจากหลอดลมตีบมาก การตรวจสมรรถภาพปอดเป็นการวัดการอุดกั้นของทางเดินหายใจด้วย peak flow meter หรือเครื่องสไปโรมิเตอร์ โดยวัดความเร็วและความแรงของลมหายใจที่ออกจากปอด นอกจากนี้ยังช่วยประเมินความรุนแรงของโรคหอบหืดด้วย แต่เครื่องเหล่านี้ไม่สามารถใช้ได้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ปี เพราะเด็กจะไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่ง และอาจไม่ให้ความร่วมมือในการตรวจ ในกรณีที่การวินิจฉัยไม่ชัดเจน หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อช่วยในการวินิจฉัยและรักษา อาจทำการทดสอบอื่นๆเพิ่มเติม เช่น Chest X-ray Allergy Skin Test Serum Specific ไอ จี อี Bronchoscopy เอ็ม อาร์ ไอ หรือ ซี ที Chest เป็นต้น การประเมินความรุนแรงของโรคหอบหืดนั้น จะอาศัยอาการและอาการแสดงเป็นหลัก โดยอาศัยอาการกลางวันและกลางคืน เพื่อระบุความรุนแรงของโรค ซึ่งสามารถจำแนกออกเป็น สี่ ระดับดังนี้ ระดับหนึ่ง เป็นอาการเบื้องต้น คือมีอาการหอบน้อยกว่าสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ไม่ค่อยมีอาการหอบตอนกลางคืน หรือเดือนหนึ่งจะมีอาการหอบช่วงกลางคืนไม่เกินสองครั้งต่อเดือน เมื่อตรวจดูสมรรถภาพของปอด พบว่ายังปกติ ระดับสอง ระดับรุนแรงน้อย โดยมีอาการหอบในช่วงกลางวันมากกว่าหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ แต่ยังไม่ถี่ขนาดเป็นทุกวัน ในช่วงกลางคืนจะหอบมากกว่าสองครั้งต่อเดือน ระดับสาม ระดับรุนแรงปานกลาง คือมีอาการหอบเกือบทุกวันในช่วงกลางวัน ส่วนอาการหอบในช่วงกลางคืนเฉลี่ยเกินมากกว่าสัปดาห์ละครั้ง และอาการที่เป็นจะกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ระดับสี่ ระดับรุนแรงมาก คือมีอาการหอบตลอดเวลาในช่วงกลางวัน และเป็นบ่อยมากในตอนกลางคืน อาการแสดงจะกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมาก ซึ่งการแบ่งระดับตามความรุนแรงดังกล่าว แพทย์จะพิจารณานำมาปรับใช้ตามแผนการรักษา และพิจารณาเลือกใช้ยาต่อไป ส่วนการรักษาโรคหอบหืด โรคหอบหืดเป็นโรคที่มีการอักเสบเรื้อรัง รักษาไม่หายขาด แต่ก็สามารถป้องกันอาการของโรคให้อยู่ในภาวะที่สงบได้ ดังนั้น ปัจจัยที่สำคัญที่สุดของการรักษาคือ การหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการหอบหืดเฉียบพลัน ซึ่งสิ่งกระตุ้นก็มีต่างๆมากมาย เช่น ฝุ่น ไรฝุ่น สัตว์เลี้ยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แมวหรือสุนัข ควันบุหรี่ หรือแม้แต่ละอองฝน ผู้ป่วยจำเป็นจะต้องงดเลี้ยงสัตว์ หรือถ้าจำเป็นจะต้องเลี้ยง ก็ควรต้องจำกัดบริเวณของสัตว์เลี้ยง หลีกเลี่ยงการใช้กำมะหยี่หรือพรม เพราะเป็นที่ดักจับของไรฝุ่น นอกจากการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆแล้ว การใช้ยาก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน เนื่องจากยาจะสามารถควบคุมอาการได้ ปัจจุบัน ยาสูดพ่นก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการรักษาโรคหอบหืด ยาสูดพ่นแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือ ยาควบคุมอาการหรือ controller และอีกกลุ่มก็คือ ยาบรรเทาอาการหรือ reliever ยากลุ่ม controller เป็นยาควบคุมอาการใช้ในการควบคุมอาการระยะยาว ซึ่งยากลุ่มนี้เป็นยาต้านการอักเสบ การใช้ยากลุ่มนี้ ผู้ป่วยจะต้องใช้ยาอย่างต่อเนื่องตามคำสั่งการรักษาของแพทย์ และจะหยุดการใช้ยาได้ก็ต่อเมื่อแพทย์สั่งเท่านั้น ยา controller ชนิดสูดพ่นที่ใช้บ่อยในผู้ป่วยเด็ก เช่น เบอร์ดิโซไนด์ และฟิกโซไทด์ ซึ่งเป็นยาในกลุ่มคอร์ติโคสเตียรอยด์ ส่วนยากลุ่ม reliever มีฤทธิ์ในการขยายหลอดลม ป้องกันและรักษาอาการหดเกร็งของหลอดลม ช่วยให้ผู้ป่วยหายใจสะดวกมากขึ้น ยาออกฤทธิ์ได้ภายใน สามถึงห้า นาที และจะหมดฤทธิ์ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง ผู้ป่วยจำเป็นจะต้องพกยากลุ่มนี้ติดตัวไว้ตลอด เนื่องจากผู้ป่วยบางคน ถึงแม้ว่าจะสามารถควบคุมอาการของโรคได้ดีแล้ว แต่ในบางสถานการณ์อาจทำให้เกิดอาการของหอบหืดเฉียบพลันได้ ยากลุ่ม reliever ชนิดสูดพ่นที่ใช้บ่อยในผู้ป่วยเด็กคือ ยาซาบูทามอล inhaler ในเด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ปี จะมีปัญหาในการสูดยา เพราะเด็กจะสูดยาทางจมูกเป็นหลัก จึงต้องมีกระบอกพ่นยาที่ใช้ในการกักยาเอาไว้ภายใน เพื่อให้เด็กสามารถสูดยาเข้าไปได้อย่างเต็มที่ เพราะถ้าให้เด็กสูดยาจากหลอดยาตามปกติเหมือนผู้ใหญ่ จะทำให้เด็กไม่ได้รับยาในจำนวนที่สามารถจะรักษาอาการของโรคหอบหืด และอาจเกิดผลข้างเคียงจากยาที่ตกค้างในปากได้ ในบางครั้งการรักษาโรคหอบหืดนั้น จะมียาอื่นๆร่วมด้วย เช่น มอนเทลูคาส มีชื่อทางการค้าที่คุ้นหูคือ ซิงคูแลร์ ยาตัวนี้ป้องกันไม่ให้เกิดอาการบวมของหลอดลม รวมถึงลดการหดตัวของกล้ามเนื้อเรียบในช่องทางเดินหายใจ อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นการขับเมือกต่างๆที่อุดกั้นทางเดินหายใจให้หลุดออกมาโดยง่าย มี side effect คือ ท้องอืด ปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน เพนิซิลลินช่วยลดการอักเสบของหลอดลม ลดการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน ใช้เมื่อมีอาการหอบกำเริบเฉียบพลัน และเนื่องจากฤทธิ์ของยาไปกดระบบภูมิคุ้มกัน side effect ที่ตามมาคือ ผู้ป่วยมีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย ส่วนผลข้างเคียงอื่นๆ เช่น ระดับน้ำตาลในเลือดสูง และอาจเกิดภาวะกระดูกพรุนได้ หากใช้ยาเป็นระยะเวลานาน ทีโอไพลิน ป้องกันหลอดลมหดเกร็ง ช่วยขยายหลอดลม side effect ที่พบบ่อยได้แก่ คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย และใจสั่น โดยสรุปภาพรวมของการรักษานั้น ผู้ป่วยจะต้องใช้ยาตามแพทย์สั่งอย่างต่อเนื่อง ไม่ปรับขนาดยาเพิ่มหรือหยุดยาเอง เพราะจะทำให้เกิดอาการหอบหืดกำเริบได้ หรือเกิดผลข้างเคียงจากยามากขึ้น ผู้ป่วยต้องมีการออกกำลังกายเพื่อให้ทนต่ออาการของโรคหอบหืดได้มากขึ้น โดยการออกกำลังกายนั้น จะต้องออกกำลังกายอย่างเหมาะสมตามอาการของผู้ป่วย หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆที่ทำให้เกิดอาการหอบหืดเฉียบพลันได้ รวมถึงมาพบแพทย์ตามนัดและติดตามอาการอย่างสม่ำเสมอ เพื่อติดตามว่าผู้ป่วยมีการตอบสนองต่อยามากน้อยเพียงใด และเกิดผลข้างเคียงจากการใช้ยาหรือไม่ อย่าลืมนะคะ โรคหอบหืดเป็นโรคที่รักษาได้ ผู้ป่วยต้องมีวินัยและปฏิบัติตามอย่างสม่ำเสมอ